ถ้ารู้สึกว่าคนอื่นเก่งกว่าเราตลอดเวลา นี่คืออะไรคะ
มันคือความรู้สึกในทุกๆวันของพี่ <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่ปกติมาก พี่ว่ามนุษย์อ่ะ มันอดเปรียบเทียบไม่ได้หรอก มันมีความรู้สึกว่าอยากจะดีพอตลอดเวลา พอมันอยากจะดีพอตลอดเวลา มันก็เลยเทียบกับคนที่เก่งกว่าเราเสมอ พอมันเทียบกับคนที่เก่งกว่าเราเสมออ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอตลอดเวลา ทีเนี้ยถามว่าณปัจจุบันเนี้ย เวลามีความรู้สึกเนี้ยเกิดขึ้น พี่มุกทำยังไง อันที่หนึ่งนะ พี่มุกจะเลิก เลิกดูโซเชียลก่อน พอเราเข้าไปดูมันจะยิ่งทำให้เราอ่ะรู้สึกมีคนอื่นน่ะเก่งกว่าเราอ่ะเยอะขึ้นไปอีก เปรียบเทียบตัวเองหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นน่ะในทุกๆวันเนี้ยพี่มุกก็ยังมีความคิดอย่างเงี้ยเกิดขึ้น เราก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ อันที่สองตัดปัจจัยภายนอกออกไปก่อน ตัดปัจจัยภายนอกหมายความว่าพี่มุกอยู่เล่นโซเชียล เพราะว่าพอโซเชียลอ่ะมันกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเปรียบเทียบนั่นแสดงว่าตอนเนี้ยภูมิคุ้มกันทางใจเรายังไม่พอ พี่รู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่แสดงว่าเฮ้ยตอนเนี้ยพี่ไม่พร้อมเล่น มันก็ต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริง แบบไม่มีสิ่งเร้า แล้วก็ค่อยๆมาสำรวจว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันเราดีไม่พอจริงหรอ หรือว่าเราทำดีที่สุดแล้วในเวลาเนี้ย เท่าที่บริบทที่เราทำได้อะมันทำได้เท่านี้จริงๆ พอให้มุกมาจุดนี้ได้ มันก็จะเริ่มคลามดาวลง แล้วก็มาอยู่กับความเป็นจริงว่าเฮ้ยจริงๆอะเราก็ดีพอแล้ว แล้วก็พอดีแล้วในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ แล้วอะไรณเวลาเนี้ยคือสิ่งที่เราถนัด ไม่ได้บอกว่าเราเก่งกว่าคนอื่นหรือดีเลิศกว่าคนอื่นนะ แต่เป็นสิ่งที่เราถนัดแล้วเราทำได้ดี เราก็แค่ทำสิ่งนั้นน่ะต่อไป ถ้าจะมีสิ่งไหนอะที่มันไม่ดีหรือเก่งน้อยกว่าคนอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่มันทำทุกอย่างได้พร้อมๆกันแล้วดีหมดทุกอย่าง มันก็ต้องมีสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นบ้าง แล้วก็มีสิ่งที่เราทำได้ดีน้อยกว่าคนอื่นบ้างเป็นปกติค่ะ